มีคอมเมนต์เนาะผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ว่าขาดสารอาหารบ่จักหัวโปโปเปเปว่าซั่นเด็กน้อยก็แบบเขาบ่ค่อยได้กินบ่สมบูรณ์น่ะนะ
กินบ่สมบูรณ์มันก็แบบนี้แหละ
<coughs> สำมาปีแล้วพี่น้องก็เห็นได้ซะเนาะก็
นมแม่ก็จักมีหรือบ่
อยู่ไปตามมีตามเกิด
มีอยู่
มีอยู่บ่
มีก็บ่แห้ง
ยันว่าแบบนั่นแหละ มันบ่แห้งนั่นแหละจังว่ามันบ่อยากมีนะ
โดย
ยังให้กินนมแม่อยู่ซั่นบ่อันนี้
โดย
กินแล้วปีปลาย
อย่าโยน อย่าโยน เก็บไว้ก่อนอย่าโยนกินอะไรอย่าโยนนะครับเด้อ
เอาแล้วนะคะ ปลาปังง่าย
หมดจื้อได้
ใส่ถุงใส่ถุงไว้ก่อน
เดี๋ยวเพิ่นสิ เพิ่นเบิ่งแล้วมันบ่อันนั้นบ่งามเพิ่นสิว่ากินน้ำแล้วทิ่มไปทั่วที่เพราะว่า
ภาษาน่ารักค่ะ
นี่ระวังหมดใครอยู่ดอกมันแห้งเลย ฝนตกให้ที่หมดมันสิโลมขึ้นมา
หมักลำไยเนี่ยหมดหมักคือหยังนี่
มาได้
เบิ่งสิเบิ่งจิหล่อเพิ่น เพิ่นสิขวดจิหล่อสิได้กินอยู่บ่เนาะมื้อนี้ <laughs>
เดี๋ยว
ลำบากบ่จัก โอ้
พร้อมแล้ว
หากันแล้ว
ซ้ำนี่ว่าอะไรเขาโคจิรอเนาะ
ก็ดีได้ซ้ำนี่ เด็กน้อยเนาะ ก็เล่นน้ำหั่นแหละ
โอ้ จิรอ
เบิ่งขวดจิหล่อเราใส่หยังไง สิคือบ้านเฮาขัวอยู่บ่เนาะ
ใส่
เบิ่งเด้อบ่าวส่วนใส่พี่ซักแหน่จะน้อยกินไปบัดไหว
เบื่อเปล่า
เบื่อพอแห้งได้เฮ้ย
บ่เบื่อนะ
วางยากันบ่ ยันเราวางยา
บ่ว่าปานนั้นดอก
<laughs> บ่
เป็นนัวบ่น่ะหรือเกลือ
แซวแซว
แป้งนัว
บ่มีหยังดอกเนาะ
โดย
แซวเพิ่นเล่นซื่อๆพี่น้องเอ้ย เป็นนัว
แป้งนัวไปเฮ็ดเบาเล่าจังสั่นก็โอ้ซ้ำเฮ็ดอีพอเฮา
อืม
เพิ่นหยอกซื่อๆดอกเฮาก็หยอกเพิ่น
อื
แล้วก็
ม
สิเอา เกลือ
แต่นี่ก็คือฝนบ่ตกสองมื้อแล้วบ่
โดยเพราะว่าเมื่อคืนนี่ตกบ่แห้ง
ชื่อว่าหลาย
ต้มน้ำหักไม้หยังอันนั้นนะ
หักไม้
ว่าพื้นก็ฝนตกนี่กบก็สิออกบ่จักทางนี้
หักไม้ แม่บักกิบ
บ่ต้มหักหยังวะ
หักไม้แม่บักกิมกับเฮานี่ไปเอาให้
โอ้ต้มน้ำซื่อๆน้ำกินนะ
นี่นะย่านี่ หวาน
น้ำมันคือใสแท้สะ
ฝนตกไปไหน
น้ำก็ว่า
มันบ่อยากออกเนาะ
เรียกเขา
เอาผ้าปิดไว้ยันขี้ฝุ่นเขา
ฝ่ายหวย
น้ำต้มเจ้านะ
มื้อบ่ใช้มื้อน่ะบ่มีบ่
บ่น้องใส่เขาใช้ไปสัก
มื้อหาใด
โดย
กองหนึ่งเขาขายเท่าใด
ว่ามันต้นหา
บ่อนครัวเพิ่นบ่อนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย
บ่จักนะคะ ตัวใหญ่ตัวน้อย
ขายให้แม่ค้าบ่
โดย
พอกินแล้วเนาะกองหนึ่งแสน
จิหลอมตัวใหญ่เลยได้นี่
ตัวใหญ่
200,000
เฮาก็ คันฝนตกนี่บ่ได้ได้แล้วนี่ได้
แม่นแหละมันหาควายมันบ่เห็น
ขุดก็บ่ได้ ขุดก็บ่ได้ ในก็มาไว้
ฮัลโหล ไปทาอยู่หั่นน่ะเดี๋ยว คอยไปดอก มีเวียกจะบ่สิไปทางใดบ่ ไป
ไปซ่านะจังหน่อย
สิไปซ่านี่ยังน้อยยังข้าเวียกอยู่เฮือนนางร้อยพี่
อันนี้
มันย่านเจ้าไปยิงแจ็ค
หัวจิโร่ กระทะบ่มีบ่นี่
ฮะ
กระทาบ่มี
กระทะ
ยังไงตำหุ่ง
ตำมะคุง
ถูก
ตำบักหุ่งกับแจ่วพริก
ตำหุ่งตำหุ่งแบบบ้านๆพี่น้องเอ้ยเนาะ สีมันก็สิประมาณนี้แหละ ใส่มะพริกเป้งนัวแค่นั้นแหละ
อะไร
ไอ้ชีหัวขวน
ก็อย่า
แซ่บบ่
ปลาแดกเบิดบ่
แซ่บ
กินปลาแดกกันบ่หรือบ่ได้กิน
เป็นหิ่งบางไว้ของอยู่ของกินเป็นนงเป็นนัวที่อยู่นี่
แช่หรอกเลย
คือบ้านเฮาตะกี้เขาเจ้าเฮ็ดแบบ โบราณโบราณเนาะ คักอยู่
จิ้มให้น้องเจ้าย่านแต่เก่าอยู่แล้ว
มันต่ำโพดเลย
ตามอย่างมัน
สบายดีดูทานางมีนา หน่ะว้ายานหดกล้องแล้ว
ยันกอง
อะไรแม่มาแล้วพัด
เอ้า
แม่มากกับว่าบ่เป็น
แม่นบ่ เว้าน้ำแม่อยู่หรอวะ
บ่ได้เว้าอะไรมาตะบิดน่ะมีแต่อุ้มน้องพากันญาติเอา
โอ้มีแต่อุ้มน้องญาติอุ้มน้องกันซื่อๆฮักแม่เนี่ยนั่นน้ำอยู่บ่
ญาติอุ้มน้องญาติอุ้มน้อง แม่ก็
ใหญ่
เว้า นอนน้ำอยู่นอนน้ำแม่อยู่
อ๋อนอนน้ำแม่อยู่เนาะ
โดย
ถาม
โคจิหลอเบาเล่าเอ้ยเอาละ ไอ้เราพาเพิ่นนี่
ตัวเห็นหยังอยู่บ่นี่
อืม
โคจิหลอ
ตำบักหุ่งตำใหม่บ่นี่
ตำแม่บักกิมตำ
แม่ได้มาใหม่นี่เพื่อเห็นหยังคือเว้ากันอยู่
เราเฮ็ดข้าวปุ่นเฮาก็ยังอยากหัว
บ่าวเสืองคั่วจิหล่อ
หือ
โคจิหลอ
ฮะ หยังนั่นน่ะ
เฮ็ดข้าวปุ้น
แป๊บหนึ่งสิหาผ้าขาวให้เพิ่น
เฮ็ดข้าวปุ้นแนวใด
กับไล่ๆกับบ่าวลาวเฮานี่
มีอะไรอยู่ลูกก็ฝากน้ำอยู่แล้วว่า
สิคั่วจิหลอให้เพิ่นคือว่าผู้ใหญ่เพิ่นมา เฮาสิให้เพิ่น
ไปหาหน่อไม้ว่านี่ก็ไปนั่ง
กินจิหลอแบบมัน
ไปหมดทุกคนบ่
คงกินบ้านนอก
คนนี้ก็ไปคนนี้ก็ไป
สิว่าแนวนั้นสิ
ของกินธรรมชาติ
แต่ว่าผู้นี้จะอยู่น้ำพอสองคน
โดย ของกินธรรมศาสตร์ชาตินี่
แม่นบ่แม่เจ้าน่ะ ฮะ
ขุดจิหลอจิหลอลูกไส้มา
แม่นบ่แม่เจ้าน่ะ
แต่ขุดจิหลอ
จำได้อยู่บ่
ใส่น้ำหลายโพดแล้ว บ่มีอัน
มัน
บ่มีบ่วงใหญ่ๆบ่ทัพพีน่ะบ่มีบ่
ลูกเจ้า
ตักออกก่อนว่า
ผู้ได้ปาก
แม่นน้ำมันหลาย
เอาเนาะ
จังหวะ
ก็อย่าเราจะหน่อยมันกับจะหน่อยมันก็
สิทอกออก
เออพี่
แห้งดอก
แล้วว่าบ่มีตัวนี้
เราบอกกล้าว่า
พอเราหมักใส่ไปนั่น
ต้องเอาตัวนี้เป็นคน
คันเว้านี่
มันจะมาฮอด
มันจังบ่ฮ้อนมือเฮา
ทอกออกกันก็ได้นะ
บ่ยาน
มาบ่วงสั่นไปคนมาก็ฮ้อนมือเลยเฮ้ย นี่เอาตัวใหญ่พี่
แม่นบ่
นี่มันจังบ่ฮ้อนมือ
แม่น แม่มาเป็นจังไดดีใจบ่
เออ
หืม ดีใจ
อันนี้ได้ดีใจอยู่บ่ บอกอีหยังก็กิมใช่บ่
กิม
ดีใจอยู่บ่แม่มาบ่กิม
เกิดเกมมันเดินเงยได้เกม
บอกป้าลูกนะแม่
ฮะ ดีใจอยู่ดีใจ
อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะมากินแล้ว
บ่
รถมาส่งน้ำบ่ได้ผ่านมาแค่นี้บ่บ่มีบ่
ต้มกินก็ได้
บ่
อะไรคือเห็นเรือรถเขาผ่านซื่อบ่
โอ้ย
นี่ได้ตะกะพูจอนเนาะ
คอยเห็นอยู่ได เมื่อไหร่ก็ได้รถอันรถช่องแถวเด้ คันสีใหญ่น่ะนะ
ไปเจ้าเนาะ
บ่มีดอก
แถวนี้บ่มีนะเขาบ่ได้มาส่ง
เอาเมื่อไหร่ก็เจอเด้
ญาติว่าเขาแก่เมื่อเพิ่นซื่อๆ
หรือเขาเป็นอะไรเขาผ่าน
ตอนน่ะ
เขาไปเอามานะก็เมื่อซื่อๆ
มีแต่น้ำ ตุกเบิดแล้วก็ออกไปเอาอยู่ในเมืองพุ่นแหละ คันว่านะก็ดี
พากันนอนนะเด้นอนเรียงไปนี่บ่
โดย
อืม
เหรียญฮอต
ฮอดพี่
โดย
หมอนเด้ครบกันบ่
บ่
หมอนก็บ่ครบอีก
โดย
ผ้าเสื้อผ้าก็จนล้นเนาะล้นที่อยู่บ้านนี่มักหญ้ามักยุก็แม่ก็บ่เก็บแม่แน่มึงดูหั่น
บ่ทัน
สิเก็บไว้อยู่บ่
เก็บบ่ไหวบ่ไหวแล้วบ่
ไหวอยู่
ไหวอยู่
ต้องใส่อะนะใส่ผ้าขูดโลด
โดย
ยังบ่ทัน แม่ยังบ่แข็งแรง
ไปเก็บบ่ไหวได้มันอันนั้น
มื้อเช้านี้สองผืนนี่แม่เก็บให้
มันหลายเด้
อืม
เด็กน้อยเขา
สองคืนแม่เก็บให้
มักแล่นน้ำเดินน้ำหยังเด็กหยามักหลาย
เก็บแล้วแล้วก็ไปแล่นใส่คือเก่าอีกติ
โดย
คนน้อยนี่บ่ได้ไปนำเขาบ่
บ่
อืม
ใส่ว่าไปหาหนังอยู่เนาะผู้บ่ดีบ่
ไป
นั่งนำห่มไม้ผู้เป็นใด เนาะ
เรียกปูสาดหนังเนาะ
ไป ผู้ซาดอยู่เนาะผู้ก็สิกินนำเขาเล็กๆน้อยๆ
ลูกหลายวันนี้จักสิกินหยังอยู่หยังเนาะคุณจิรอก็ได้ซำนี้
พอ บ่
คัน
ขัดใจเขาหั่นนะเนาะ
จะหน่อยว่าสิแบบเสียความรู้สึกก็ได้เสียความตั้งใจแบบหามาให้ กิน
มา
เข้ากับจกแล้ว
เพิ่นหาข้าวมาให้กินป๊าดโธ่
ขวดจิหลอกับมะคุง
กว่าจิโล
กะ พอ มะคุงกับพอ มาลาย
ตำมังหุงเนาะ
ตำบักหุ่ง
ตำมังหุงกับตำแจ่วพริกดิบ
โดยเอ้า
แล้วก็ขั่วจิรอ
ให้เบาเล่าเบาจอยเอ่ยไล่เพิ่นกินโลดได้
หมอนี่สิหมอในความของมักของหมอก็คือแจ่วพริกเลย
ลงมือบ่าวจ้อย
อ่ะกินโลด
มากินนำกันนะแม่
เอากินโลดเลย
มาลงมือมาแล้ว คำหนึ่งสองคำก็กินแล้ว
เอากินคำหนึ่งสองคำก็กิน
หามาก็กินเลยเนาะ
เพิ่นหามาให้เลยสิกินได้
แนวนางนายไปเก็บปะนังมา นางแบบ นางมาสิ
กินน้ำกันกินน้ำกัน
เอากินรถเบากินรถไม่มาอะไรก็แค่มา
คือจิหล่อขัวใหม่ๆพี่น้องเอ้ย
กินเหล้าครัวใหม่ๆจักกะสีเข้ม
บ่ได้เคลียร์คีมา
จักกะสีจาง
ตัว
อิหยังก็
คือว่าใส่ขี้จิหล่อหรือว่าตัวใส่ตัวบ่ใส่บ่
บ่ได้ใส่ขี้มันบ่ ค่อยแซ่
บ่ทัน
แซ่บคักปานหยังซะ
บ่ทันเบิ่ง
มันไข่บ่หรือขี้มันอันนี้
ขี่มัน
<laughs> กินต้องบ่มีขี้เห็นบ่เอ้ยขอโทษขออภัย
ไปสินั่งหั่นได้บ่
เมากับข้าวยั
เขาก็
นบ่ทัน
แม่ได้บ่นั่น
ครับ
ใครบ่อยากเข้าก็เข้าเองทางนี้วะ
อืม
เปิดกินโลด
มาได้ไหมบ่ว่าได้สิมานั่งเบิ่งนี่
แซ่บ
กินบ่แซ่บได้
กินโลด
สวัสดีพี่น้อง
เจ้าเฮ็ดหยังอะนะบ่าวจ้อย
กินของมันคือแห
เออเพิ่นนั่นน่ะ
กินไม่จะรอได้ไม่ได้กินนะ
กินแล้วแหละเอาก่อน
ตำบักหุ่ง
นั่งกินน้ำกันก่อน
มาไหม
เอาเด้อกินเด้อกินเอาอยู่ดีมีแห้ง
เข้ามาหำ
เขากินแล้วอีนาง
โอ้กินแล้วบ่
กินแล้ว
ตำบักหุ่งนี่
ตำบักหุ่งเด้อเอา
คือขาวแทะใส่หยังแน่น
เอา
ลองเบิ่งของแม่ปะกิมเด้อบ่าว
เกลือมะพริกปลาแดก
ตำบักหุ่งแม่ปะกิม
บ่ได้ผมมี
ปลาแดกมีบ่
มีหน่อยหนึง
<laughs> แต่หุงบ่ได้ปลาแดก
ใส่กะ
คือมันบ่มีสี
บักนาวก็บ่มีก็บ่แซ่บแล้ว
เบิ่ง ข่อยสิลองเบิ่ง เขามันขาดไปแล้วแล้วรถเนาะ
<laughs> มันแคบไปเลยก็บ่เสีย
เนาะ
มาเป็นลำใหญ่เดินมาแล้วมา
ขนาดเจ้าไว้ว่า
เอ้ยนั่นมาได้หายังเด้
ไผ
ว่าเอ้ยนั่น
แล้ว
ไผเห็ดปวกบ่จัก
เรามาหาหรือเรามาขาย
เรา
เห็ดปวกบ่ เห็ดปวกนี่ชื่อซอยอยู่เนาะเห็ดปวก
ว่าถ้า หาและตั้งกะตา
เก่งเห็ดปวก
แล้วก็หนาแล้วเนี่ย
เห็ดปวก
อาจสิเป็นมื้อวันพุธเฮาสิ บ่าว เล่าต้องได้มาเอื้อยไล่ไงบ่าวเล่ากับเพิ่นให้มา มื้อวันพุธกับเอื้อยไล่บ่าวจอยนี่ต้องได้มามื้อวันพุธ ประมาณสิเที่ยงเนาะฮอดเนาะ เฮาก็สิเตรียมทาเพิ่นประมาณเที่ยงโลด
แม่น
มันกินหลอน
แต่เช้าก็บ่ได้
แม่น
เมื่อเจ้าก็ทางไกล แม่ว่าสิเอาอาจารย์เพิ่นมาทาตอนเที่ยงเลย
ถึงเขาเดี๋ยวอาจารย์มาอีก
เฮาอยากให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
อาจารย์มาสู้เนาะ
เนาะ
แซ่บ
อาจารย์มาให้พร
เข้าไป
อาจารย์มาให้บ่าวเล่าความดีอันมาสูตรควัน สูตรออก
กินหล่อกำลังแสบมัน
ตัวสวยๆเอาติดตัวดีๆ
เอาตัวเฮงๆเนี่ย
โดย จานใหญ่
บ่กินบ่แบบจัง
เอาไหม
พอแล้วกินแล้ว ไว้ให้ลูกเพิ่น
นะ กินอิ่มแล้วบ่สำนันแล้วบ่
พอแล้วทำได้แล้ว
เอาว่าเป็นพิธีเนาะ
ได้ กินพอเป็นวิธี
ไม่ให้ลูกให้หลานกินละบัดนี้
ก็ได้นั่นแหละ
ให้เด็กน้อยเขากิน
ก็มากินรสดีล่ะ
เอ็ดด้าเนี่ย
มากินเลย
เอ็ดด้า
ให้เด็กน้อยเขากิน
อืม
อ่ะอย่าประกาศเดินไปเก็บใหม่ เดี๋ยวไปเรื่องงานนะ
ไปเด้อ ผมมีน้ำกิน บ่ทันมาเทื่อกินน้ำบ่ได้หันบ่
บ่เป็นหยังดอก
ไม่อยากเลิกน้ำ
หรือว่านั่นน้ำมันไอ้กึ่งแล้วจะมาส่งกับแถวนั่นเด้ บ้านนั่นนะบ้านคนรวยนะ
มาฮอดด้านบ่
เขาจะ มื้อนะเขาก็เจอเด้เขาบ่ได้หน้าน้ำเขาบอกไปคนไหนเราอะ
รถอันแก่น้ำน้ำฮอดแต่หัน
ฮอดหันเพราะว่าแถวนี้ อาจสิบอกว่า เข้ามาแล้วบ่มีใครซื้อเขาเจ้าก็เลยบอกเข้ามา
แม่น
เข้ามาได้บ่มีคนน่ะเด้
เพราะว่า เขาบอกค่อยได้กินน้ำอันนี้เนาะส่วนไรเขากินน้ำฝน
แม่นเขาเจ้ามีแต่กินน้ำฝน
กินน้ำฝน
ก็เลยแบบเขาเจ้าก็เลยบอกเข้ามาบัดนี้
เข้ามาแล้วบ่ได้ขาย
เข้ามาแล้วบ่ได้ขาย
โย่ ทางก็ยากอีกเนาะ
เพิ่นมาว่าเค็มเกลือ
มาได้แม่อีร่างอันนี้ไปกินข้าวน้ำพอน้ำแม่แม่
บ่เข้มบ่
เค็ม
โอ้แสดงว่าเพิ่นกินจาง
ไป
เฮากินเค็มจ้ะ
เค็มบ่ไงจะกินบ่
บ่เข้มเด้อ <laughs> พอดี พอดี กระเจ้ากินจาง
มาในหอมแล้วพ่อแก้มเมียนายชวน
บ่คืออัน
บ่ได้หอมบ่ได้หอมมีแต่เมียหอมแก้มเฮา
โอ้
เออ
แม่เนาะแม่สาวน้อย
เว้าหยอกซื่อๆได้นี่
แม่
โอ
ได้
้
ขอโทษขออภัยอย่าหายเด้อแม่เฒ่าอยู่พุ่นกันนี่อันนี้หยอกเพิ่น
มาอยากซื่อๆเนาะ
หยอกซื่อๆคือว่าเพิ่นถาม
เมียหอมแก้มแล้ววะ
ลำไยจ้ะ
คนตะหอมกันอะไรเนาะ
เด้อ
เรากินฮอดเราก็หอมแน่แหละเนาะ
คิดฮอด
โดย
น่ะ
บักลา บ่มีไผมาเอามาได้มีแต่บ่าวลาว สิให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงกับเอื้อย ไล่กับบ่าวลาว พาเพิ่นนี่ กับพี่โอกับพี่ไอจอยพี่จอไอจอย สิได้ผูกแขนเมื่อวันพุธสิได้มาตอนเที่ยงอาจารย์ก็สิมาตอนเที่ยงเพื่อทา เพิ่น ถ้าผู้ใหญ่เพิ่นมาแต่ทางใกล้เด้ เฮาก็สิเตรียม กับคน กับบ่หลายดอกซ้ำอ้ายเอ้ยน้องเองในนี้แหละ
กินรสอีนะกินรส
ใจพออีแม่
กินรสเข้าไปกินรส
บ่อีแม่คือสิ เราก็ยัง บ่เป็นหยังเอาแต่พออีแม่ก็บ่แข็งแรงปานใด สิเป็นมื้อวันพุธมื้อนี้ วันจันทร์เนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น
แม่นวันจันทร์มื้ออื่นในวันอังคารสิเอามื้อวันพุธ
มันจันทร์
คือบ่เราว่ามื้อวันพุธวันพฤหัสมันบ่ดีเฮาสิ ก็บ่อยากรู้จักอยู่ได้วันตัวนี้วันบ่ดีเฮา
วันประหัสวันบูดวันเน่า
โดย
วันเขาทิ่มผีเห็นบ่
ตะปูหักอ่ะตะปู
มีมานำบ่เรื่องมานำบ่
ตัวหนึ่งหมา
โอ้อันนี้ละวะ
ตัวหนึ่ง เอาอันเนี้ยเจ๊จ้าเราไอ้ไหน
มาหน่อยแม่
กิม อยากกินข้าวเลยได้นี่ได้มาไหม
มากินข้าวหน่อยแม่
กินให้ป้าลุงเบิ่งดูฮะ
มากินเร็วๆ
บ่ได้กินข้าวเที่ยงบ่นี่
มาทันได้กินหมดคู่
โอ้ยหากนมา
โอ้
คนเลย
แต่หา
หากมาแต่กุดจิหล่อมากินนะแม่นี่
กุจิโล
หน่อย แต่ว่าหมดจาปะกนองสิกินในนี่รถบ่ลุงเล่า
กินกิน
กินโลดกินโลด
ไม่รู้ว่าพี่พากันยับก็มากินอยู่สระ
แล้วก็มากิน
อยากกินอยู่
พี่ก็ได้
สายก็ได้
บ่อยากกินอยู่ในนี่ละง่ายนี่
อ้าวเด็กอาย
พากันไปกินอยู่ในบ่
ง่าย
เอาก็ไปลุก
เอากินในนี่ก็กินมามาแล้วมา พาไปกินอยู่ในบ่ไปกิน เอากินในนี่ให้ FC เบิ่งเพิ่นเฮาสิละง่ายบ่เป็นแหละ
กินให้เบิ่ง
กินให้เบิ่ง
ครอบครัวชุมเจ้า
กินมึงดูว่าพากัน
พากันกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาเบิ่งดูฮะ
กินจังใดอยู่จังใด
กินกี่หลอ
ของอยู่ของกินก็แบบนี้แหละเนาะ
กินข้าวพ่อแม่ลูก
มาเอ้ยอ้าย เบิด
พร้อมกัน
ทุก
กินข้าวเด้อ
คนเนี่ย กับผู้ใหญ่เพิ่นเนี่ย
เพิ่นก็สิได้เบิ่งโอ้อบอุ่นดีครอบครัว มาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาเลย
เด็กน้อย เด็กน้อยเขาก็มีความสุขพ่อแม่อยู่นำกันครบ
อืมจ้า
แบ่งกันเอาคนละคน
อืม
แม่เอาคนนั้นลูกพ่อเอาคนนี้
อืมจ้า จ้า จ้า
ตอนไปเห็นนั่นไปมือแรกนะเพิ่นบ่ได้จ่อยปานนี้เด้ เพิ่นยังมีสิ่นมีหนังเลย บัดไปมือไปเอาไปบัดโซม
อ่า
สุดโซมกินข้าวบ่แซ่บนอนบ่หลับ
อืม
<laughs> ดีใจแห้งบ่จัก
กินฮอดพวกดีใจ
ฮะ
ว่ากินฮอดพวกก็ดีใจว่าไรจัง
ดีใจว่าผัวสิไปหลับแล้วโอ้กินข้าวก็บ่แซ่บบาดนี่
กินเอาผัวดิ
พวกยังแรง
มามาเนี่ย
เอานั่ง
มามามา มามา
เสียงยนต์เนาะ
เดี๋ยวจ้าแม่เนี่ย
ยนต์เนาะ
ว่าที่โยนอันไทยกับอันนั้นนะอันนี้ฮะ
เงินลาวเลย
ฮะ
เห็นแล้ว
เงินไทยไม่ใช่
ไปเคยเห็นยนต์นะฮัม
รู้จักยศอยู่ปะ
เห็นผู้ใดหุ่นยนต์มาแล้วพุ่นเห็นบ่ ยนต์มักปิ่นมาแล้วพุ่น วางเด้อจ้าเด็กน้อยขี้ดื้อบ่จัก พูด
เอาอาหักกับ
เพิ่นมาแต่ ใต้บินมาแต่ใต้
อ่ะพี่น้องเอ้ยก็สิให้จุเพิ่นกินข้าวเนาะ
ไทยเอิ้นเนี่ย
แม่น
เราก็สิได้รบกวนไว้ส่ำนี้แหล้ว
บ่เป็นหยังดอก
มันก็ ยืดยาวแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเวลาก็ดี ก็ขอบคุญขอบคุณ FC ที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็
เอาสีใหม่เก่าเนาะ
คอยเป็นกำลังใจเนาะเป็นกำลังใจให้ครอบครัว
อ๋อส่วนเนาะ
พอลูกหา
ส่วนแล้วก็สาวน้อยเนาะพ่อลูกห้าตอนนี้เขาก็กลับมาอยู่นำกันแล้วอย่างมีความสุขอย่างอบอุ่น เนาะ ต่อไปก็มีแต่ความสุขแล้วบาดนี้ อยู่กันครบแล้วพ่อแม่ลูก เฮือนซานลานแป้นก็ รอแต่ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ ทางบ่าวแสนพู้นแหละ
โดย
ก็ถ้าเบิ่งนำกันเนาะสิออกมาแบบใดอันนี้เราก็ยังบ่รู้คือกัน
โดย
สิเป็นลักษณะแบบใด ส่วนว่าข้าวน้ำจำปาตอนนี้ก็ มีพอได้อยู่ได้กินเนาะ
น่ะสิ
โดย
ยังบ่เบิดแล้วว่าเขาซื้อมาจากสอนหัว
ยังมียัง
เฮาก็ลืมบอกไอ้บ่าวเล่า เฮาก็ลืมบอกสิพากบอกเพิ่นในเด้อบ่าวแสนคือว่าผู้ใหญ่เฮา ให้เพิ่นมามื้อวันพุธอยู่ไสก็อย่าเพิ่นให้ฮู้ในโทรศัพท์นี่
อ๋อ
ให้เพิ่นมาอาจารย์เฮาสิ เอาเพิ่นมาผูกแขนก็บ่ได้มีลวงลายดอก ไก่กาตัวหนึ่งสองโตพอได้ผูกแขนเพิ่น
โดย
คือว่าเพิ่นผู้ใหญ่ใจดี
ตั้งค่ะ
ซอยเฮาสิเอาอาจารย์สูตร ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
โดย
หมดสุขุสุขคนนั่นแหละ
คนที่เข้ามาช่วยเหลือเนาะ
โดย นี่เฮาก็ลืมผากบอกเพิ่นเพิ่นก็
โดยได้เดี๋ยวสิบอกเขาให้
โดยให้เพิ่นมาแน่นอน
เนาะ ให้มานำกัน
โดยมานำกัน
มีหยังก็ เบิ่งกัน
โดยมีหยังกับพร้อมกัน
กินนำกันเนาะ
โดยกับบ่าวสาลีแล้วก็หลายๆคนเฮาก็บ่อยากจื่อชื่อเพิ่น
เฮ็ดนำกัน ก็ทีมเขานั่นล่ะเนาะ
โดย
ทีมงานเขา
ก็แม่นแหละสื่อภาษาลี
ทีมงานเพิ่นนะ
เพิ่นยัง
โดย
เอื้อยแม่อันนะคือว่า ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นนั้นอยู่ต่างประเทศคือกันก็สิมีชื่อคือกัน
ไป
โดย
โดย
ตัวดำเลยตัวดำตกอ่ะ
อ่ะพี่น้อง
โอเคเนาะ
เนาะเราก็สิได้จบคลิปเนาะ
โด
จังใดก็เป็นกำลังใจให้
สู้ๆต่อไป
สู้ๆต่อไปเนาะ
สู้ๆ
ตอนนี้ก็พากันสู้ได้เมียมาแล้ว
แม่น
ได้เมียมาแล้ว
สู้แล้วบาดนี้รู้จักเฮ็ดจักหารู้จักเฮ็ดจักสร้างแล้วบาดนี้เนาะ
โดย
หาอยู่หากิน
หาอยู่หากินให้กุ้มลูกกุ้มเมียได้บาดนี้ให้เป็นผู้นำเป็นเสาหลักครอบครัว เนาะ
โดย
บ่ให้ คันว่าเพิ่นไปหาอยู่หากินก็บ่ให้อ้างว่าโอ้ยบ่มีผู้อยู่นำลูกบ่มีผู้เบิ่งลูกให้ได้บาดนี่
โดย
บ่ให้เว้าได้เนาะเมียก็มาแล้ว
แม่น
เอาป้อนเอาเองข้าวน้ำซามป้านี่ก็ป้อน
<coughs> ให้ไปได้บาดนี่
ให้มันกิน
เปลี่ยนกันป้อนพอได้อยู่ว่างกับพนันป้อนเนาะ
แม่นความเพิ่นแหละ
เวลาเขามาถามก็กินข้าวกับหยังมื้อนี้โอ้ยบ่มีหยังแจ่วหมักพริกบ่ให้เว้าแนวนั้นได้
ซอย
เนาะ
บ่บางทีไปหาบ่ได้เด้ซะ
ต้องให้ได้กินได้ของธรรมชาติแกงหน่อไม้บ่นั่นนี่
บางทีไปหาบ่ได้
กัวจิรอบ่นั่นนี่ทอดตั๊กแตนบ่นั่นนี่หั่นนะของธรรมชาติปิ้งกบบ่ป่นกบบ่นั่นนี่หั่นนะ
มีอยู่บ่ตากะแตนทาง
โดย
ยามมันมีเนาะ
แม่น
ยามมันคือว่ายามแรงยามหยังก็อีกแบบนึง
อันนี้ คือยามไร่ยามนานะของธรรมชาติเราก็ต้องมีแบบนั้น นะ คันไปหามันก็บ่ได้ลวงได้หลายก็พอได้อยู่ได้กินนะ
พอได้กินกับครอบครัวเนี่ยนะพอได้เลี้ยงลูก
ก็ยังดี ก็ยังดีลูกเมียเพิ่น บ่อดบ่หิวนำแนวนี้หั้นนะ
โดย
เอาเพิ่นมาแล้วก็ให้ได้กินได้อยู่แหละ
นะป๊อบ ป๊อบมอม ป๊อบ ไปจ่ายนะเจียมันเบิ่มเก็บ
ก็เรื่องแบบว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เนาะถ้าเกิดว่าอยากช่วยเหลือเนาะอยาก support อยากช่วยต้นทุนพวกเขาเนาะสิเป็นแนวอยู่แนวกินก็ได้เด้อพี่น้องเอ้ยขนมนมเนยเนาะเพราะว่ามาม่าปลากระป๋องพวกไข่พวกหยังนี่ก็ได้คือกันเนาะเพราะว่า ทางครอบครัวบ่าวส่วนนี่ก็ น่าสิบ่มีเนาะไก่ตัวหนึ่งมีเลี้ยงอยู่นี่มีไก่เลี้ยงอยู่บ่
บ่มี
บ่มีฮอตตัวหนึ่งบ่าวเอ้ย
หมูก็บ่มียังบ่
ไก่ก็บ่มีเนาะ
ใส่เอื้อนไป
มีแต่งัวนั่นติ
มีตัวเดียวหั่นแหละ
เออลืมถามงัวไปทางไหนแหละงัวน่ะ
ไปน้ำหมูนะน้ำหมู
เออปล่อยไว้แล้วบ่
หัน
เดี๋ยวงัว
งัวก็ตัวเดียวยังก็บ่มี
งัวบัดงัวอันตัวเดียวซ้ำตัวได้ออกลูกก็บ่ได้เนาะงัวเถิกซ้ำ
สิขอนะ ตัวเทิกสะ
กระเทิกซ้ำ
เออ งัวตัวเดียว <laughs> ไปเป็นงัวเถิกอีก
อันตัวแม่ใครดี
แม่นตัวแม่ยังว่ามีโอกาสสิได้ลูกมันเนาะ
บ่มันใหญ่ก็สายเปลี่ยนเอา
อยากได้ไก่มาเลี้ยงแล้วบ่าวลาวเอ้ยซอยอันนี้ดีกว่าหรือว่า
อยากได้ไก่
โดยอยากได้ไก่หรือว่าเป็ด
ห่วย เอ
จาก
อ
4-5 โต พอได้ตั้งหลักแล้วก็สิไป
อยากได้ไก่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
หาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ได้
อืม
ได้เดี๋ยว สิเสนอทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นบางทีผู้ที่เขามาเบิ่งมาชมเพิ่นก็อยากช่วยเหลือเป็นต้นทุนเฮาก็มีหั้นนะเนาะ ไก่ในตารางนี่บ่แม่นบ่
บ่แม่น
ไก่เอื้อย
อ๋อไก่เอื้อย
ไก่เอื้อยเนี่ยไก่ระยะเท่า
แต่อันนี้
คันไก่เขาในนี่เฮาแบบว่าขอซื้อขอปันเขานี่มันสิได้มันอยู่ใกล้กันโพดเนาะมันก็สิไปๆมาๆหากันคือเก่าอีกแหละ
โดย
นอกจากว่าไก่เฮาแล้วก็
แม่น
เฮามา
มันสิเป็นหยังเราก็มาขัง
โดยมันก็บ่ได้
เอามาขังไว้
ไว้อยู่ ขังไว้เราเห็ดโคกมันก็อยู่โคกมัน
มันอยู่ใกล้กันโพดนะ
อืม
อยู่ไกลกันโพด
ไก่สิออกจากคอกเดียวกันบ่ได้เด้ต้องมาจากบ่อนอื่น
อืมอืม
นะอันนี้ออกจากอันนี้มันก็แล่นไปหันอีกคือเก่า
ไปเด้อเด้อตะเกียมเด้อเด้อ
มันเลยสิยาก
เด้อตะกะโพดเด้อ
เนาะ
ไปเด้อ
อ่ะ
อืม
ไป
ตามนั้นแหละพี่น้องเอ้ยขอบคุณ
โดย
FC สบายดีสบายดี
เอาสบายดี
สบายดี
สบาย
โดย
ผู้ใหญ่ใจดี
ดี
เนาะ
แล้วก็
สบายดีสบายดี
สบายดีเพิ่น สบายดีผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุขุสุคนกับบ่าวลาวเอ้ยไล่
โดยโดย
โดย
บ่าวจอย
จ้า
พากันกินข้าวซะบาดนี้
อยู่ดีมีแฮง ฝากบอกเพิ่นในเด้อบ่าวแสนอยู่ไสก็ได้
โดย
แล้วก็เบิดสุขุสุคนเป็นมื้อวันพุธ
เดี๋ยวสิบอก เดี๋ยวบ่าวลาวสิบอกบ่าวแสนให้เนาะ
นี่ซะ
ผู้เขาไปอาบน้ำให้น้องอ้าวอย่าให้น้องลบหัวพาดใส่กระซามได้จังน้อยฮะ
โดย
ปาดตัวเอง <laughs> ไปแล้วพี่น้องสบายดี
เอาขอไม้มาบัดนี้ เบิ่งเนาะ